ไขไขไข
อุ้ยภารกิจเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
ขายตาย เอ็กโคตาย
อุ้ย เธอฟันด้วย
ตันตาย
มึงเห็นกูตายก็ก็นั่นแหละ
มาในมาในหมูเต้ตาย
ตัวชั้นบนตัวท้ายชั้นบน
August deployed. Cam ready.
กล้องได้นะดูกล้องได้
โอ้โหกู
มันไม่ได้มันไม่ได้เปิดแท็ก
Swapping mag.
เปิดครับ
แหมแล้วมามานั่งข้างกูด้วยนะกะแย่งกู
ซีโฟโดนหมดเลยฮะถ้ามาตรงนั้น
แม่งกันหมด
อยู่กันสองสามคน
ตอนนี้ลบทิ้งไปเดี๋ยวลง ลบทิ้งไปเดี๋ยวโยงให้ดูใหม่
มาครับ มีใครเติมบ้างเนี่ยจะเล่นอารุณีเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
โอเคผมเล่นเอง
เวิร์กช็อป
ตายหนึ่งตายหนึ่งอุ้ยโอ้ โหมันเจาะกว้างจัด
โอ้โหเต็มเลย
สองตัวใจเย็นสองตัวใจเย็น
โลป่ะ
ทำอะไรตา
เป็นโล
ฝันดีฝันดีน้องเจอกัน
โดนหนาม
โอ้เล่นกล้องอยู่ยิงฟรีเลย
แจ็คเกิลตัวท้ายเบียร์แจ็คเกิลตัวท้าย
จะเข้า กลางแน่เลย
ยิงกับเราอยู่ยิงกับเราอยู่แถวห้องวีซ่า
อยู่ตรงไหน
แถวแถวเนี้ยแถวบาร์ แอบก็ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันพี
อยู่กับลีเซียน
รอในห้องเลยรอในห้องเลย
มาแล้ว
ตาย
สวย
โอ้ยบุญรัดบุญรัดไอ้บุญรัด
ลีเซียนน่าจะหัวแตกก่อนนะ
โอ้ยพี่เบียร์
ทำไมไม่แตก
แย่
อ๋อเหมือนลีเซียนยิงประมาณ เก้าสิบ
บุญแม่งรัดโคตรแย่เลย
ไม่ได้รัด ก็มันไอ้นี่
อ่าไหนบอกแจกอะสิบเอ็ดศูนย์เลยนะตอนนี้
ไม่รู้อันนี้บังเอิญ
บังเอิญ
โอ้อยากให้อยากให้เห็นก่อนหน้านี้มากๆเลย
ตายศูนย์สี่ศูนย์สามไม่ได้ยิงใครเลย
เอ้ยเอ้ยนายทายคืนว่ะ
เออต้องเอาคืนหน่อย
นาย
ตอนนี้มัน
ทายคืนว่ะ
ตอนนี้มันเอาแบบเลื่อน scroll เมาส์อ่าแชทก่อนๆได้แล้วไง
พูดแล้วว่า
อีล่าอยู่ตรงนี้อีล่าอยู่ตรงนี้อีล่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ต้องปิงเลยนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
เอา
โอ้ยมันจอดแล้วนะ
Charges out.
มันกลับไปแล้วมันกลับเข้าไปห้องแล้วอีล่าเข้าไปในห้องแล้ว
ตาย
สวย
อีล่า B อีล่า in B
ตายหมด
สวยครับเห็นไหมบอกแล้ว
เข้าแบบโง่ๆเลยเข้าหน้าต่างกลางไม่มีใครสนใจเลยเออ
ต้องให้บุญกระโดดหน้าต่าง
อ๋อชนะเฉย
เออใช่
เห็นไหมบอกแล้ว
บุญโดดเข้าหน้าต่าง
บอกแล้วผมไม่แบกแล้วให้คนอื่นแบกมั่งเนี่ยพี่บุญแบกห้าตัวเนี่ยนะโธ่แบกทำไมนะ
เดี๋ยวแต่เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราศูนย์ศูนย์สี่นี่ยังไง
เอ้าก็มีแบกแล้วไงผมบอกแล้วผมไม่แบก
อ่า
เออ ไม่เล่นฟอสผมจอให้
เออเจาะให้ดีกว่าถ้างั้นน่ะ เจาะเจาะมุมขวานะเจาะมุมขวาไปเลย
เอา
ไม่ทันแล้ว
ช้าไปพี่
จริงมันต้องเจาะบุกขวาไงจะได้เดินเข้านี่ไปได้
ตรงบันไดนะ
มีมีอะไรปะไปปักเคมอกันนะพี่ผมเล็งบันไดให้อยู่ ลงไปปักเคมอคนหนึ่งก่อน
พี่บุญปักอันนี้แล้วกันรูเนี่ยรูเจาะโรเทต
ครับผม
The defuser has been secured.
เฮ้ย
กับการตาย
สวย
ข้างล่างเหรอมันเจาะจากข้างล่างมา
อืมใช่
ที่ตกใจ โอ้โหไม่ตาย
ข้างล่างมีใช่ไหม
วอคิลลี่เหลือนิดเดียวเองอ่ะ
ลงบันไดแรงมาแล้วพี่บันไดแรงมาแล้ว
มอสซี่ตาย
ไม่ถึงหลอดอ่ะ
เข้าไปวางเลยครับเข้าไปวางเลย เอาระเบิดอยู่กับเพื่อน
ตายหนึ่ง
planting planting
เอ้า <laughs> เอ็ดวิ่งชน ตายหนึ่ง
วออยู่ข้างล่าง
Defuser is active, protected at all costs.
โอเคจบ
Op four eliminated.
<laughs>
Friendly mission successful.
ฆ่ากูเหรอเอาคืน
อ๋อมันแดงมองไม่เห็นรีบจัดเช็คแต่บนเรียบร้อย
มันวิ่งไม่ดูเลย ไม่เหมือนมันเห็นนะที่หมุนเหนือมันไปโดนพอดีอะ
เออปึ๊ดแล้วก็ตุ่มลอยเลย
แสดงว่าปักเราปักไว้ดีกว่า ยิงกันเองแล้วมัน้ก็
<laughs> อีกแล ว
ยิงตายเอง
โจ๊กจังวะอะไร จะ easy ขนาดนี้
กูนี่งงเลยเอ๊ะกูจะแพ้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> อยู่ดีเขาก็วิ่งมายิงกันเอง
เลิกยิงไม่ถูกเลยยิงตัวไหนก่อนดี <laughs> มันมาสอง
เอ อ
นี่ต้องยิงตัวหลังตายแล้ว วอตแอนมูฟเลเวลสองหนึ่ง
easy เกิน <laughs> วายวายเลยแหละแบบอะไรวะ แบบ
ซิลเวอร์หนึ่ง
แพ้ดิ
แหมสัตว์ตาที่แล้วมึงก็อยู่ฝั่งนู้นกูก็เห็น มึงดูปลาโดนอะ
แล้วทำไมมันหล่นลงมาด้วยอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เข้าใจคือทำไมมันหล่นลงมาด้วย
มันเล่นมันเล่นแบบ advance ไงคือปลาโดนแล้วก็ยังยังไม่
อ๋อ
โดนโดดไปเลยโดดไปเลย
ถือกล้องอ่ะก็แล้วมันก็เดินกดเดินไงมันก็มาในนี่แล้วมั้ง <laughs> เลยล่วงลงมา
ตีตีไม่ตายเลยในแรงพระเจ้ามาก
โอ้แน่นอน
เอ้ยแล้วกูสามสามสามกูรอด <laughs> เอ้าก็หนึ่งอะดิโอ้โห แย่จังล่ะ
โฟสามอ่ะ
ก็หนึ่งอ่ะ
คนหนึ่ง
กูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะโดนหรือกูจะโดน
ไลออนว่ะ
Enemy drone moving into scan. Starting timer. Your location has been
ตาย ตายเอ้า ชื่อไม่โคตรโยนเลย
One op four remaining.
ขอตัวนึงขอขอโดนกับดักตัวนึงไอเบียร์ฆ่าไปแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่
เอ้ยโอ้โห
ได้เอ็ด
ไม่เอสไม่เอส
Friendly victorious.
มันโดดเข้ามา โดนกับดักกูฟรีเลยอ่ะ
Hostiles eliminated.
โทษครับ
อดเลยเบียร์
โอ
<laughs> น่าสงสาร
้ โอ้โหกูเปลี่ยนกระสุนอยู่ไอ้สัส
ใช่ใช่เนี่ยสีทองเนี่ยเฮ้ยสีทองเนี่ยดูดิว่าได้อะไร
ต้องเปิดว่า ได้ไรได้ไรเฮ้ยสีฟ้า
เอ ยู จี ว่ะ
ฮะ
ลายกาแฟ
อันไหนอะพี่เทียบให้ดูหน่อยดิ
ไหนเดี๋ยวให้ดู
เฮ้ยชุดด็อกชุดสีเขียว
คือ careful hot ระวังร้อนครับผมลายกาแฟแบบปืนขาวแล้วก็มีแบบเป็นรูปเลขหกอ่ะแล้วก็เป็นรอยกาแฟครับรอยกาแฟ
เฮ้ยเท่ผมได้ชุดด็อกอะ
ไหนวะ
สีฟ้า
The defuser has been secured.
เอาไอ้เหี้ย
ได้เหรอ
เออมันมันมันมานั่งอยู่ข้างกูเอาไอ้
เอา เบียร์ตายต่อหน้าต่อตาเลย
กูไม่ได้ดูไงกูมัวแต่บอกตำแหน่งให้มึง มันนั่งหันหลังให้กูมันดูอีกทางหนึ่งอยู่
Op four last stop standing.
ตัวเดียว
อุ้ยอุ้ยเออไอ้เหี้ยรู้ดีอ่ะ
ตายจบ easy
Op four eliminated.
กูนี่ไม่น่า <laughs> ไม่น่าเลยบุตรแกล้งกู
ไม่ได้เก้งก็เบียร์เบ๋ก็พูดซะไปแหมสถานการณ์มันฉุกเฉิน
คือมันมันหนีใครมาไม่รู้เว้ยแล้วกูเล็งข้างบนอยู่แล้วกูก็ถอดถอนตะโขบพอดีเอ๊ะใครวะ
ตอนตะโกนว่าเอ๊ะใครว่า <laughs> วิ่งตัดหน้า
ใคร ใครวะเอ้ามันก็หันมาดูมันก็เห็นหันมาเห็นกูว่าเอ๊ะใครวะ แต่กูยิงมันก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
แล้วมอสซี่แม่งสปอนพี่จากหน้าต่าง
แม่ไปนอนรอนะ
ครับแม่ครับครับ
บายบายนะลูก
เซ็งเลย
ครับครับ
บันไดปะลงบันไดไปปะ
นี่ขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้เอ้ยกระสุนหมด
อืม
มันหลบไปละคานหลบไปละ
ถ้าไม่กินถ้าไม่นั่นเนี่ยมัดอย่างเงี้ย
งงกับมอสซี่
หมดแล้ว
ได้ไงวะ
ก็มันหมดแล้วน่ะ
ทำไมยิงหัวไม่ทัน
เอ้ยตายตรงไหนกันล่ะ
ด็อกด็อกอยู่บันไดเหลืองครับ
ก็แม่กินไม่หมดแล้วไม่ให้ผมอีกทีนึง
โอเคโอเคโอเค
ด็อกอยู่บันไดเหลือง
กินเลยถ้าเป็นเบาหวานแม่กลัวจะเป็นเบาหวานก็แม่
ไม่ได้กินเหรอ
อืม
ถึงไม่กิน
โอ้โหแล้วก็ให้ผมกินแทน
กินได้
อ๋อ
อุ้ยโทษบุญ โทษ
The defuser has been secured.
เบียร์เข้ามาวางเบียร์เข้ามาวาง
แม่ปรับเป็นยี่หกแล้วหนูต้องปรับอีกทีนะ
หันหันมุมนั้นเลย
จ้ะ
มันเห็น
ครับ
กูดูให้ ไม่มีตรงนี้ยังไม่มี
Defuser is active, protected at all costs.
ผมคุยกับแม่อยู่เลย
อ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึง
ได้ปิดลำโพงไว้
ไปนู่นแล้วนะ
โอเค
กำลัง เอ่อ
มีลาบ
เอามีลากกวนตีนเอากระจกมาวางอีก
เข้าไปอีกห้องนึงแล้ว ไปอีกห้องนึงแล้วนะ
ตาย
ยี่ผมปิดลำโพงเลยไม่ได้ยินครับ
Op four neutralized.
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับเมื่อกี้คุยกันดูแล้วใช่ไหม
ดีแล้วที่
<laughs>
หิวเลยหิวเลย
ไม่ได้ยินนะ ดีแล้วดีแล้ว
ไม่ได้ยินแต่ดีแล้ว
ผมขี้เกียจให้แม่มาถามเดี๋ยวเขาถามรายละเอียดเพิ่มอีก
โดนสักถาม
อ้าวออกกันหมดเลยเหรอ
เออ
รู้นะ
รู้รู้
ชาใคร
นินทาแม่
โดน spot ไงจังหวะแล้วต้องวิ่งเอ้าจ้าเอ๋
คือ
อืม
มาดู
ดีนะด็อกด็อกแม็กล้มไอ้
ดิ What the fuck
กล้านะพี่
โอเคครับ
มีใครเคลียร์ library ยัง
ยังนะรู้สึก
ไม่ได้ตาย
สวยพี่น่าจะเคลียร์แล้วอย่างนั้นอะ
เคลียร์ห้องครัวไปตัวหนึ่ง
We're good here. Argus online. Argus deployed.
เอ้าอยู่นี่นี่หว่าโถเอ้ยหันมั่ว
ใช่ มันเพิ่งเดินหนีผมไปผมโดนนะพี่หุ่นโดนเข้านะ อุ้ย
อุ้ยโอ้โหหน้าเลยเตอร์ตายฟรี
โดดมาปุ๊บมันนอนอยู่หลังเตียงพี่บุญหลังเตียงตัวหนึ่ง เอาตายเหรอ
หลังกูไง
เอ้า
อ๋อตัวหลังเตียงตายแล้ว
มันเข้าเลยโอ้เหลือหนึ่ง
โอ้ทีละสามสิบเหลือ damage แรงจัดเลย พี่บุญเหลือหนึ่งวะ
ตอนแรกมันห้าสิบอยู่นะได้ข่าว
Defuser is active.
ตอนแรกมาสี่สิบพี่ไม่ได้ห้าสิบใต้ตีนพี่เห็นว่ามีเครื่องติดติดเอ้า
เอาอีกแยะจังหวะกูแม่งเคลียร์อีกแล้ว แล้วเดินติดแง่งอีกดีสั้นอยู่ไอ้นี่
เข้าไปแล้วพี่บุญเข้าไปทางขวาขวาพี่อะ
โอ้
Friendly, last operator standing.
เข้าไปแล้วพี่บุญมันไม่ทันแน่
มันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้า
อ๋อยังไม่เข้าอ๋อมันอยู่ห้องนี้
กล้องอยู่ไม่ใช่เหรอดูกล้องหน่อยกล้องแซมอ่ะ
ดูอยู่ครับอยู่ตรงรู
อยู่นี่บุญบุญเข้ามาแล้วบุญ
สวย
สวย
Op four neutralized.
เอาวะ
ยังไงมันก็ต้องหาก่อนจังหวะนั้นอะ
คือเมื่อกี้เพื่อนตายไม่ใช่อะไรเลยพี่โดนอารุณีไปสองรอบอะ รอบละสามสิบเหลือสี่สิบ
ขอให้บุญเข้าไปเมื่อกี้เหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งมั้งเข้าไปเมื่อกี้เลือดเหลือหนึ่ง
เข้ามาทำไมอะ
เสี่ยงไงตอนแรกจะเอาโดนปลาเอ้ยไม่มีโดนแล้วนี่หว่าจะเอาเอากล้องปลาก็ไม่ได้อีกกล้องยิงไปหมดแล้ว
มึงบอกกูก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ทันใจ
แจ็คเก็ตกูก็มี
ให้คนอยู่ในห้องยิงให้ก็ได้พี่มันยิงทะลุได้ ยิงไอ้เนี่ยปิดได้ โอ้ยังยังทำลายโดนไม่ได้เลยเว้ย
ห้องน้ำคนหนึ่ง
มิลาตาย
สวยบุญมีมีห้องน้ำนะบุญ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำมาได้เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว วาเดนตาย
อยู่บูบาตัวหนึ่งพี่
อรุณี
มิลาโอเค
รับบูบารับบูบา
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยใครถือระเบิดอะ
เพื่อนเราเถอะเพื่อนระวังแล้วพี่เพื่อนระวังแล้ว cover เพื่อน
Defuser is active. Protected
บูบาพี่ล่าสุดอยู่บูบาไม่รู้ไปไหนยังอยู่มั้งอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
ช้าแล้วนะเฮ้ยชาร์จชาร์จเอาหายหมด รอ
ผมวิ่งออก ผมหลอกหลอกล่อ
เซฟคิวเดสเหรอ อยู่ไหนเตอร์
อยู่ห้องสไลด์พี่ อุ้ยไอ้เหี้ยพี่ดอน
ตาย
สวย
Op four neutralized.
สวยอ้าวยิงเขายิงได้แล้วแล้วเขาก็ขึ้นนำเลยว่ะ
แล้วเขายิงมาสามสามตัวรวดแล้วเขาก็ไม่ <laughs> แล้วก็
แล้วเขาก็ขึ้นนำพี่
ได้แต้ม assist
ยิงฟรีไง
แต้ม assist เขาเยอะ
บุญเหรอ
ยิงยิงกล้องยิงอะไรไงยิงกระเจ็ตยิงกระจกมิล่า
แบกว่ะ
เนี่ย ไม่ดุไม่ด่าไม่ดีขึ้นนะเราอะ
<chuckles> เก็บแต้ม
เออไม่ไม่ดุไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย ไอ้ที่คนนี้
ตรงไหนมา
ผมยิงกับดักติดล็อก
ดูดิ
โอ้ยยิงไม่ตายไอ้สัส
กินล็อกตายกินล็อกตายเคกินล็อกแล้ว
สวย
กีบนาเจาะ
ที่นั้นอยู่อีกห้องเปียโนแล้วเจาะมั้ง
ใช่
ลืมไว้ทุกคน
ใครไม่รู้มาดักกูอยู่
น็อกน็อกน็อกมีน็อกแน่
ดูกล้องให้ ไม่เห็นใครผมดูกล้องตรงกลางอยู่แล้วพี่ไม่เจอใคร อยู่ตรงนู้น อ่ะอยู่ตรงนู้นเลย
Op four
ด้านบน
พี่เบียร์
located a bomb. Protect it.
มีโดนมีโดนอันนึงมีโดนอันนึงมีโดนสองตรงประตูอันนึงสองประตูสองอันเลย เข้าไปข้างในแล้ว
Be advised, Op four has
ตรงสปอร์ตตัวหนึ่ง
บอมเอ
located a bomb.
เหมือนจะเข้าทางเบียร์เลยอะเดี๋ยวเราไปบันไดกลางกันแหละรีดูดูดูบีไว้บีรีดูบีไว้
งั้นตอบ ระวัง
ได้
defuse drop
ต้องปิงต้อง
วินี่เฮียน็อกมาข้างหลัง
ต้องปิงต้องปิงเข้าไปแล้วต้องปิง เดินเข้าประตูหรือเปล่าอ๋ออยู่ตรงนี้พี่บุญปิงเลยปิงเลยขึ้น วิ่งผ่านพี่บุญไป
วิ่งวิ่งไปซ้ายตัวนึง ครัวตัวหนึ่งละ
ใช่ตรงคอตอนพี่บุญเล็งรอตรงนั้นก็ได้ผมดูมีพี่เบียร์ดูกล้องอยู่
จิงก้าอยู่อยู่ครัว ไอ้น็อกน็อกน่าจะอยู่ห้องเนี้ย
อยู่แถวครัว
ผมดูผมดูตรงหน้าหน้าให้ดูดูดูกล้องหน้าหน้าให้
One friendly
โอ้โฮ
นี่ไง
operator remaining.
เข้าห้องไปแล้ว
น็อกทางแคบ มาบอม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 อยู่นี่บอมอยู่นี่บุญบุญเข้าไปแล้ว เอา
ออกกรรม มันไอ้นี่
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้แบบดักไงเมื่อกี้
Bomb defuser in place.
มันไอ้นี่ไง
เอาแล้วมึงแล้วมึงไม่ได้เล็งมาตรงนี้ไว้เหรอ
ขวา
ไม่ไม่ตอนแรกเลงแต่ว่ามันเดินตัดไปเลยเข้าประตูไปเลยเมื่อกี้
สวยครับ
ไม่เป็นไรชนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเดินวิ่งผ่านอยู่พี่พี่บุญน่าจะน่า จะจอรับไม่ทัน
Friendly destroy the defuser.
คือคือตาเมื่อกี้คือมันไม่เห็นเลยเว้ยมันเดินไปเลย
Mission successful.
มันเดินเดินเข้าประตูไปเลยเมื่อกี้
มุมอาจจะ
ตอนแรกแบบจะจะจะเปิดไงแต่เห็นมันเห็นตำแหน่งเราแล้วไงกลัวมันโดนชาร์จ
อาจจะเป็นเพราะมุมไม่ดีก็ได้
มุมด้วยแหละน่าจะมุมเพราะว่ามันไม่มีมุมหลบแล้วไงถ้ามันชาร์จมันก็ยิงเลยอืมเพราะโดนมันเห็นแล้วเมื่อกี้
เคียน็อก น็อกมาตามกูตั้งแต่ใต้ดิน
<laughs> เป็นนักไล่ล่าหรือเปล่า นะ
รู้เร็วเลย
ดูคิวดงคีเดียสแต่ละตัวนะ
อย่าลืมล่าอยู่
ลากยูมาด้วยนะยูซื้อตัวแรมมาบ้างแล้วอะยู
สวย
นะซื้อแบนดิตเพิ่ม
เออ ถ้ายูเล่นกับแก๊งพี่เขานี่แตกสลายว่ะไปพร้อมกับกูอะแตกสลายพร้อมกับกู
เอ้ยไอ้ยูยังเล่นได้มันก็เล่นดีไม่แย่มันแค่ยืนมุมเหี้ยไป
อย่าไปว่ามันโดนกู
ดูศพมันแตกครับ
เอาว่า
เฮ้ย
เอายังไม่ตายนะ
สวยสวย
One op four remaining.
เอ้ย
สวยสวย
เอ้ย
เอา
เหลือเหลือเพาวะ
เฮ้ย
ตอน
เอ้ย
เอาว่า
เก็บหมด
เฮ้ย
ไอ้
Op four
ไม่เท่าไหร่
ไงวะ
เขาเล่นกันสอง
นี่หว่ายากเลย
ไอ้ยะ
คนว่ะ
มาดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้แก่ มัน
โหจังวะ
<chuckles>
มันมันจริงได้แล้วมีปากมีเสียงว่ะ
เฮ้ย
เขาเล่นกัน สองคนเหรอทุกคน
ได้แล้วปาก แล้วปากกับเสียงก็จะเดินมาเอง
กูเลยอย่างชอบเลยสำหรับผู้หญิงแล้วมีปากมีเสียง
<chuckles> เข้า เข้าดิสจอยกันมาได้นะครับ
มูด้วยนะน่ะ
อืม
เฮ้ย
เอามารู้เอามารู้เข้ามาแล้ว
มันรู้เข้ามาแล้วพี่บุญบันไดกลาง
ตายตาย
เอา
สวย
ไอสัตว์เอ้ยเลือกกูรถด้วย
แม่งโดนฟอสดีนะตั้งฟอสไว้ด้วย
โดนทั้งแถบฟอสโดนทั้งระเบิดพี่บุญไอสัตว์เลือกกูรถเลยเหี้ย
เตรียมเข้านะตั้ง
ไม่รู้เมื่อกี้มันน่าเมื่อกี้โดนมาขึ้นแถบที่ตีโดนปะ
อืมโดนกับดักด้วย
เข้ามาอีกที่เข้ามาอีกทางเดิม
Be advised, Op four has located a bomb.
ไปโดนทวิตอ่ะมันเข้ามายิงอ่ะ
โดนมาดูตรง
โดนเจาะได้เลยพี่ตรงเนี้ยบอกก่อน มันเข้ามาห้องนอนแล้วพี่บุตร
เข้าห้องน้ำเออห้องนอนห้องน้ำน่าจะเข้า
อุ้ย
เอา
ไอ้เชี่ยนี่เอาอีกแล้ว ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วนะ มึงรู้ตำแหน่งกูตลอดเลย
โซเฟียครับโซเฟียเข้ามา
แอดอยู่ชั้นหนึ่ง
ไปไม่ได้
พี่บุญคุณหลังผมมาพี่บุญบันไดกลางมา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมอยู่คนเดียวไม่ไหว โอ้ ไม่ไหวอ่ะ น่าจะแตก พี่บุญมันหน้าห้องมันชิดหน้าห้องเลยพี่มันไปชิดหน้าห้องเออไม่ใช่พี่หรอพี่ตีนี่หว่า
ตายตาย แล้วแล้ว เอ้าตายเหลือแอด ทวิตตายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
The bomb defuser has been successfully deployed.
แอน เอนะบอมเอบอมเอนะ
เป็นโซเฟียกับเฮ้ยแอดจากหน้าพี่ตี
แอดแอดเออหน้าตี
ตัวหนึ่งซ้ายพี่
Four last stop standing.
สวยพี่สวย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 
สวย
Defuser
เกือบ
กู้
located.
แล้ว
กู้
Disable it.
สวยแล้ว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 ทำดีแล้วทำดีแล้วเอ้ยพี่วินยิงสิบว่ะพี่บุญยิงสิบว่ะ
You have disabled the bomb defuser. Good work.
พี่บุญ รู้ไหมระเบิดพี่บุญทำพิษ
Mission successful.
สกอร์สามสามสาม
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
ไอ้จังหวะนั้นน่ะตอนแรกผมกะจะว่าจะยิงได้ยินอามารูแหละกะจะยิงมัน
เออ
มันโดนแฮประเบิดพี่บุญน่ะ
ตายก่อนตุ้มลอยเลย
แล้วเลือดผมเหลือสี่สิบเลยอะ ผมอยู่ประเด็นลืมไอ้บันไดพี่บุญบันไดตัวหนึ่ง
เฮ้ย บันไดบันไดมาบันไดมา
ไปในกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็อาบันไดอาเขต ไอ้เหี้ยกล้องแตกเฉย
บันไดอาเกตบันไดอาเกต ไม่เห็นกล้องพี่เหรอ
เป็นไลออน
แจ็คเกิลตาย หนึ่งชาร์จเข้าแล้ว
อิบานะเจาะเจาะแล้ว
ด่วนเลยตัวไหนดีวะ
โอ้โห กระสุนแม่งน้อยจัด
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย ยิงไม่โดนเลยสัส
เฮ้ย
บันไดกลางไม่มีใช่ปะ
ไม่เห็นนะบันไดกลาง
บันไดกลางเอ้ยเอ้ยมีมีมีตรงนี้คนนึง
ตัวนึงพี่บุญตรงตู้กดน้ำตู้น้ำตู้น้ำพี่บุญตู้น้ำ ตู้น้ำเป็นสเลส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 
เคมอดักปะวะเดี๋ยวเคมอมันดักกันแหละ
บุญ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 ได้บุญได้บุญได้ขึ้นได้ขึ้นได้บุญ
เอาเลย
ไม่ได้พี่บุญมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่ใช่มันไม่ใช่
เอ้ยใครสแกนนะ
ยิงยิงยิง
ตายตายตาย
เออ
ถอยลงถอยลงถอยลง
ผมดูเอาพี่เบียร์ผมดูนี่ให้
คาเฟ่น่าจะดันเยอะคาเฟ่น่าจะดันเยอะ
ผมดูบันไดให้ผมดูบันไดฮะ มันอยู่แถวบันไดพี่บุญบันไดตู้เขต
เป็นไลออนนะ
ใช่ใช่บันไดไลออนอยู่บันไดอาเขต
น่าจะอยู่ไอ้นี่คนหนึ่ง อยู่ในห้องนี้คนหนึ่ง
อืม
I can't hear <laughs> I can't hear anything
ไอ้เขี้ยมวงไหวไหมเนี่ยไอ้สัตว์มึงกลับไปรีเน็ตก่อนไหมไอ้คุย
อ่ามันเอาโดรนไปเช็คชั้นล่างมันเหมือนเช็คไม่เจอมันจะวิ่งเข้าแน่พี่บุญจากคาเฟ่ระวัง
One friendly operator remaining.
อ่ะ
ตายตัว
ยิงรูมันยิงรูแตกยิงรูแตก
สวยบอม บุญบอมตกใจเย็นถอยถอยได้นะถอยได้ถอยได้
One op four remaining.
กูมองไม่เห็นเลยแม่งอยู่ไกลจัด
มันไม่บันไดฝั่งนี้พี่บุญบันไดฝั่งนี้ไม่มีแต่มันมีโดรนอยู่ข้างล่างนะโดรนข้างล่างตรงล่างนี้เลย โอ้ยมันเจาะพี่บุญมันเจาะมันเจาะ
ปั่นประสาทมัน
บุญอยู่นี่แล้วเอาระเบิดไปแล้วเอาระเบิดไปแล้ว
เข้าไปแล้ว พี่บุญเข้าไปแล้วมัน
Fifteen seconds.
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
วิ่งเข้าไปแล้ว
วาง
Ten seconds left.
วางในบอมบี
บอมบีบอมบี
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it.
จุดบุญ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 หลัง
ขวา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โล่โล่
หลังโล่หลังโล่เลย
สแกนอยู่พี่บุญ
Defuser located.
ให้มันลงให้มันลง
บุญเข้าไปแล้ว สวยคู่
เออ สวยครับ เอาว่ะชนะว่ะ
<laughs>
Bomb defuser has been disabled.
ฮีโร
Mission successful.
่
เอาว่ะ จีจี ฮีโร่ and fuck me
เออกรรม คุยเยอะจังเนาะหมอนี่น่าจะชอบคุย
มันเป็น stream ไง
ก็ได้จีมันสวยดีว่ะแขนเป็นสีเป็นสีขาวลายไทยอ่ะ
อืม
Legendary
คือตำนาน
เออคุณคือตำนานเลยพี่บุญ พี่เบียร์
ไอ้เหี้ยยิงยิงแค่นี้เป็นตำนาน
เปิดบูธเปิดบูธเร็วพี่เบียร์เปิดบูธเร็ว
<laughs> มันไปเจอนี่ไม่ไอ้นี่เหรอวะ
เปิดบูธเร็วพี่เบียร์เปิดบูธ
เปิดทำไมอ่ะ